สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาร้านตัดผมไม่สั้น แล้วมาผมพาไปครับ น้องเราจะตัด ร้านนี้แถม รับทรงเปลี่ยนไม่แต่ว่าทรงผม
โอเค ตัดบ่อยไหม
เออชอบตัดบ่อยแต่น้องกำลังตัดเนี่ย
แล้ววันนี้เอาทรงไหนนี่ดูดิวันนี้เอาทรงไหน
ตัด
อ๋อวันนี้จะเอาทรงนี้ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยว
แต่ผมว่าผมยาวเนี่ย
ให้เด็กๆดูว่าเด็กๆตัดยังไงใช่ไหม เดี๋ยวพี่ดำจะขึ้นเขียงแล้วนะ อันนี้ตัดเองใช่ไหม
เออตัวเอง
โอเค
คุณลุงครับอยากเป็นช่างตัดผมพลุง
นี่คืออันนี้คืออะไรนี่ทรงอะไร
ทรงผมตัดเอง
ตัดเองใช่ไหม อ๋อแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ
ช่างตัดผม
เออคืออยากเป็นช่างตัดผมโอเค อันนี้น้องกำลังตัดอยู่ใช่ไหม โอ้ราคาย่อมเยาเห็นไหมร้านตัดผม พี่ดำมานี่ รถดำ
เป็นยังไงบ้าง นี่ ป้าบอลมันหัวล้าน
ผมวัด
ก้มก่อนเนอะแต่บอกก้มก็ก้มก่อนนะ
ไม่หรอ
มันจะไม่หล่อ ความหล่อ
ครับลุงก็ยังไปตรงไหนเต้
เอาทรงอย่างเท่เลยใช่ไหมไหนดูดิเดี๋ยวขอดูหน่อย
ไอ้แบบนี้เลย
ตัดผมสนุกไหม
ตัดผมสนุกก็ไม่กัน
ไม่คันด้วยอ่ะไหนดูทรงผมดิ หันหน้ามานะ
ไม่เอานั่งตัดตูดใช่ไหม
พี่น้ำตัดอยู่แล้วขอดูหน้าเคนหน่อย โอ้โหเท่มากๆเลยเนี่ยทรงเท่มาก
นั่นก็ตรงไปเลยได้จะไม่เห็นนะ
ทรงที่เคนเลือกไง
ไม่นาน ถ้านั่งนะนั่งดิ้น
มันก็ตรงเก๋า
อ่า
ตรงเก๋าเป็น
ไหนดูข้างหลังเลยเท่ไหม โอ้ยเท่สุดๆเลยเนี่ย เท่ใช่ไหม เท่เนาะ โอ้ยรถเคน โอ้ไปว่าอันก้า นั่งเฉยๆเลยเราอ่ะเดี๋ยวผมปีแวงนั่ง
ผมเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแล้วครับตัดผมเสร็จแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างหล่อไหม
ต่อ
ไหนขอดูหน้าหน่อยหล่อไหม มาขอดูหน้าหน่อยเห็นแต่หลังอ่ะ เห็นแต่หลังอ่ะ โอเค แล้วฝากกดติดตามพูดไงนะ
เรากดติดตามห้ามกดติดตาม เราจะไม่ได้เราจะลบทิ้งคลิปไปตลอดกาลแต่ถ้าคุณกดไลค์ คุณจะได้ของรางวัลที่ผม จะซื้อแต่ผมจะซื้อการ์ดระบอกมา3 อันครับ
โอเค
ถ้าคนกดไลค์1คนเยอะๆจะได้
เดี๋ยว
การ์ดระบอกด้วย
ไปถามคุณลุงซิค่าเสียหายเท่าไหร่2 คน
100
อุ้ย เท่าไหร่นะ
100
โอ้โห
ตังค์หมดแน่นอน
100 2 คน100อ่ะ โอเค นี่ร้านประจำรถดำรถเคเนี่ย โอ้
ตังค์แม่ผมไม่พอ